อยู่นั่งเหรอ
วันนี้แม่กลับมา
อืม
ขอยืนแล้วเป็นได้เป็นตรงนี้โอเค พี่หนุ่มถามว่าวันนี้มาทำอะไร
อยู่ไปเล่นกับน้องไปลูกเอ้ยไปเล่นกับพี่ไปลูกอยู่ไปเล่นกับพี่ Mali ไป
เด็กๆเล่นกันได้
จะขี่แล้วมา
พี่โบผมทวนนะครับพี่โบจะบอกว่า เปิดตัวผลิตภัณฑ์ อาหารเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ใหญ่ SOD นะครับแล้วก็ภูมิใจที่เป็นผลิตภัณฑ์ แบรนด์คนไทยคิดค้นขึ้นนะครับโบเป็น single mom บางทีอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองในเรื่องโภชนาการจึงต้องหาตัวช่วยให้ครบถ้วนนะครับก็เป็นการดูแลตัวเองทางหนึ่งครับมีดราม่า นิดนึงได้ว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวเราก็อยากอยู่กับลูกเป็นนานๆ ไม่เห็น
เจอกันอีกแล้ว
พี่ก็ กระเซิงมากผม
พี่ข้างหลังผมขอหลบก่อนได้ไหมครับพี่ โอเค ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณ พูดถึงว่าเป็นเรื่อง
ฝั่งนี้เลยดีกว่าครับ
มัน reflect
ขอบคุณครับ
ได้ไม่มันข้างหลังเนี่ยมัน reflect
ก็ได้ครับ
มัน reflect กระจก โอเค เขาไม่ให้เด็กมา โอเคจ้ะ เอาเด็ก
นู่นไปอยู่ไปเล่นตรงนู้นกับพี่หลำไป
พี่ยูคะพี่ยู
ไปนู่นเร็ว
พี่ยูคะ
ไปเร็วไป
พี่ยูไปแล้วเขาไปแล้ว
ไปลูกอยู่ไปหาพี่ไปลูกไปเร็ว
มานี่สู้สู้เร็วเร็ว
มาเร็วเร็ว
โอเคมา
เอาน้องก็ไปตรง
น้องมาตรงนี้ก่อนแล้วมา
ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อนลูกเดี๋ยว
ถ่ายด้วยกันค่ะ
3 3 2เริ่มเลยครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไร
ใครชนะ Mali ชนะเหรอ น้องล่ะน้องชนะหรือเปล่า
XOD
เรียกน้องมาสิ มาแข่ง น้องมาทางนี้น้องมาทางนี้แม่มาทางนี้แม่
อืม
นี่มันมองกล้อง ยังไม่ได้มองกล้องก็มองที่
อืม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคือต้องไม่ให้ใครไปจับ
ขอโทษพี่จะเหยียบไง
แข็งแรง
ขอบคุณนะคะ ป้าปู
เอาเด็กมาเล่นข้างในดีกว่าได้เสร็จละซีนผู้ใหญ่เสร็จละผมขอเก็บซีนเด็กเล่นหน้ากล้อง
เด็กเล่นข้างใน
เล่นหน้ากล้อง
อ่ะพี่มาอยู่กับหลังมาอยู่กับหลังไปวันจูจี้แข่งกันไปเร็ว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 
ไป มายูมายู มายูส่งจุ๊บให้กล้องหน่อย จุ๊บก่อนแล้วจุ๊บนี่ จุ๊บบ๊ายบายบายให้กล้องหน่อยบายให้กล้องหน่อยบายบายให้กล้องหน่อย บายให้กล้องหน่อยบายให้กล้องหน่อยบายมายูมายู มายู
มายูมองกล้องลูก
มายูมองกล้องบายบายให้กล้องหน่อย
นู่น
Mali บายให้กล้องหน่อยจ้าบายบายให้กล้องหน่อย บายให้กล้องหน่อย
บ๊ายบายก่อนค่ะ พี่ Mali ไงคะพี่ Mali
เนี่ยนะ Mali ถ่ายพี่เขาขอถ่ายรูปกับหนูหน่อยไป นั่ง ไปเลย พี่หนุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามีเวลาให้พี่หนุ่มไปถ่ายรูปตรง backdrop ไหมครับพี่
มี
ไปเดี๋ยวตรงนี้ก็เสร็จแล้วพี่หนุ่มเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
ไปเลยเข้า
พี่โบคะ พี่โบกลับหน้าไหม
เขาถ่ายรูปหน่อยไปลงไปเลย
เดี๋ยวให้ช่างแต่ง